ครับสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาลนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้ผมมาย่างหมูนะครับ ช่วยน้องสาวกับน้องชาย ติดตามชมได้เลยนะครับ ผมสวัสดี FC หน่อย สวัสดีครับ ขายดีไหมช่วงนี้ ช่วงนี้ขายดีไหม เออ อย่าเพิ่งหัวเราะดิ
จะมาสัมภาษณ์เลย
เออ
ก็ขายอย่างที่เห็นนั่นแหละ
ก็เรื่อยๆ เนาะ
ต้องบอกว่าขายดีตลอด
วันนี้ไม่มี
ขายดีก็ต้องบอกว่าขายดีตลอด
แจ่วเราไม่ดี เมื่อวานอร่อยดิ ตอนแรกเมื่อวานมันนึกแต่ไอ้แจ่วธรรมดาที่ไม่มีป้ายไง เมื่อวานที่ซื้อไป แกกินจนหมดอ่ะ ตานะ มันเป็นไอ้อะไร ปลาร้าผัดใช่ไหม เมื่อวานมันเป็นปลาร้าผัดหรืออะไรนี่แหละ แกบอกเออมันไม่ค่อยเผ็ด มันกำลังพอดี ที่ซื้อไปเมื่อวานนะ อากาศเช้านี้พี่น้องดูฟ้าครึ้ม อย่าเพิ่มฝนนะ เช้านี้ขายของเสร็จก่อน หมูปิ้งร้อยล้านอร่อยครับ สั่งได้ มีเบอร์โทร เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ยังไม่มา ยังไม่รินหรอกฝน อากาศเช้าๆ ฟ้าครึ้มฝนจะตก แต่ก็ยังไม่ฝน ลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆ
70 บาท กี่ห่อจ๊ะ
กินเช้าหรือกินเที่ยงนี่ มันกินเช้าหรือกินเที่ยง
แต่ละคน
ฮะ
เช้า
เช้า พอกินไหมล่ะ เออ มันพอกินไหมแค่นั้นน่ะ
ไม่ ไม่ อยากที่
โอ้โห
ประจำไม่มี
เลิกงานกี่โมง
มันไม่มีหมูจ้ะ ป้าเป็นญาติยายยงไง ใช่ไหมคะ พี่สาว พี่สาวใช่ไหม ดูวอตั้งนานแล้ว ใช่ไหม ลูกชายป้าชอบกินหมูร้านนี้แหละ แต่ว่าแม่ใหญ่ไม่มีนะวันนี้ ข้าวเหนียวไหม เดี๋ยวห่อข้าว
<coughs>
จ้ะ ห่อเดียวแล้วมั้ง จ้ะ คนถามตาเบิ้มว่า ตาเบิ้ม คนที่สะพายกระเป๋าน่ะ สะพายเสื้อน่ะ เหมือนยายนางเหมือนกัน เพื่อนกัน ยายนางก็เลยถามว่า ตาว่าใครเนาะ ว่าผู้ชายเหมือนกันมากเลยนะตา เขาอยู่บ้านแถวนั้นเลย มารู้ทีหลัง
มาซื้อ
จ้ะ 50
50 เลยนะ
จ้ะ
ห่อหนึ่งเท่าไหร่
55 จ้ะ
มารอซื้อ
ขอบคุณค่ะ นี่เห็นทุกวันเลยเวลามาซื้อว่าใครไม่นอ
อากาศเย็นๆ หมูปิ้งอยู่หน้าโลตัสนะครับพี่น้อง สั่งได้โทรได้ ฝนวนเวียนอยู่แถวเมืองแถวอะไร ไปนอกๆ นี่น้ำแห้งหมดเลยเจ๊ แถวบ้านที่เหมือนกัน รอบนอกไปหมดเลย นาโคกก็ยิ่งจะหนักอ่ะ รถรถรถ ไปนะระวังหน่อย แวะซื้อรองท้องเช้าหมูปิ้งร้อนๆ กินแล้วอร่อยสามจังหวัดอ่ะ
5 บาท ร้อนๆเลย ข้าวเหนียวห่อ 5 บาท
โอ้กำลังฉ่ำเลยก็ได้ ไปละไปละ โอ้ อ่ะ ดูพี่แดงขึ้นได้ยกเตาออกมาจากนั่นนะ เจ๊ ดูแกยกเตามาข้างนอก บริเวณรอบๆนะครับ หน้าโลตัสทางโค้งบ้านลังกา
จ้า โอ้ 30 ทอน 70
กราบสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาล นะครับ
ทอน
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งได้เลยคลิปเตือน
เราเรียก
โทรศัพท์ของคุณนะครับสวัสดีครับ
เตลิดไป จับเตลิดไปวันหลังก็มาเถียงเอาได้นะแม่ค้า